สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายตุ๋ยตื่นเต้นอีกแล้ว อันนี้คือ First Snow ไอหิมะครั้งแรกของปีนี้เนาะจ้าเนาะมาแล้ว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  แต่ยังบ่หลายดอกจ้ายายตุ๋ยตื่นขึ้นมาเห็นตั้งแต่อิหยังขูโขบโขบโขบลงมา ว่านี่เลี้ยวไปสวนยายตุ๋ย อันเบิ่งหลังคาอยู่อั่นเบิ่งอั่นหิมะอยู่อั่นเทิงหลังคาอั่นห้องเก็บของ อยู่หลังสวน ขาวแล้ว สงสัยตกแต่ตอนกลางคืนนี่จ้ะ ยายตุ๋ยตื่นสายมื้อนี้ เจ็ดโมงแล้วแปดโมงแล้ว เห็นตั้งแต่ ปลิวแวงแวงแวงอยู่ข้างกระจก นึกว่ามัน สิบ่มีหิมะเลยปีนี้ เบิ่งอยู่หลังคานั่นไอ้ หลังคาบ้านยายตุ๋ย อันบ้านนั้นเขาเจ้าสร้างกำลังสร้างบ้านอยู่ เดี๋ยวลงเบิ่งเบิ่งหลังคา ตกบ่ทันได้โดนดอกจ้าเนี่ย มันบ่ทันได้หลายปานใด ปลิวว่อนๆอยู่ อันนี้ยืนถ่ายอยู่เทิงห้องยายตุ๋ยนะจ้ะเนาะ เบิ่งออกไปข้างนอก มันออกไปบ่คักเลยจ้ะยายตุ๋ยบ่ยื่นไปบ่ถึง เดี๋ยวลองเฮ็ดออกไปอีกกัน เสียงวือวืออยู่ ต้นไม้ ไอ้คันมันตกโดนๆนี่ต้นไม้ก็สิ เกาะขาวเบิดแล้วอันนี้มันมันเพิ่งสิตกนี่จ้ะแต่ว่ามันลมแรง มันเลยพัดเอาหิมะหล่นลงจากต้นไม้เบิด ต้นไม้อยู่เอ่อหลังสวนยายตุ๋ยต้นต้นใหญ่ๆน่ะจ้ะเวลาคันถ้าสม อันสมมุติว่าหิมะลงหลายๆนี่มันสิงามงามเดะจ้ะมันต้นใหญ่ๆเนาะต้นต้นใหญ่ๆอยู่หลังบ้านแหมจ้ะ สิขาวเกาะเต็มเบิดเลย มันบ่มีแววว่าฝนว่าสิมีหิมะเลยมื้อนี้ บ่ค่อยหนาวปานใดแหม ได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ วือวืออยู่ มาแล้วหิมะมาแล้ว เดี๋ยวคันมันไอ้ตกหนาๆเดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอามาเอ่อถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันมื้อนี้มันบ่ทันได้หนาดอกมันก็สิแค่นี้ล่ะโอ๊ยยายตุ๋ยว่าสิออกไปซื้อกับข้าวเลยไปบ่ได้จ้อยมื้อนี้แหมโอ๊ยว่าสิย่างไปเบิ่งทางหลังทางหน้าบ้าน อันนี้อยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะโอ้ยอยู่ไกลๆพู้นสวนยายตุ๋ยออกไปสวนบ่ได้แล้วมื้อนี้ฝนหิมะลง เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอ่อติดตามมื้อต่อไปเด้อจ้าเด้อเพราะว่าหิมะอาจสิมาหลายกว่านี้เดี๋ยวยายตุ๋ยสิมาถ่ายให้เบิ่งแค่นี้จ้าหวัดดีจ้า